เฮ้ย เย็นเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ เอาเครื่องเขาขึ้นก่อน พวกเขามาตอด อันนี้ อันนี้ของ พี่หนิง เมนเบิร์ดบอน คืออะไรอ่ะ ปึ๊บ ของขวัญปีใหม่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ส่งสำหรับเด็กดีน่ารัก ขยันเรียนเก่งขอให้น้องบิวลี่ ตั้งใจเรียนนะ ทางไหนทางเมื่อบ้าน ชี้ก่อนชี้ก่อน ชี้กันปุ๊โอ้จักเว้ย จักเว้ยสบายดีก็นะสบายดีป้าลุงก่อน บ่หาเพ่ฮะ หาเพ่ไปผืนหนึ่งก็ได้ เอาพี่น้องในบาทเนี่ย อ่าเปิดภาพมันก็เอายุอาญะเนาะ อ่าโตพี่น้องเลย เต็มมือเยอะ อ่า สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกทุกคนเนาะบ่สิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เปิดภาพมาก็ป๊อดโตเต็มอาญะพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องของ ฮอดมือฮอดเวลากลับแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมียนเครื่องเมียนของก่อนเด้อบาดนี้เตรียมก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเตรียมเครื่องเตรียมของก่อน นี่ก็ อ่าใส่ใส่ไก่ทึก <laughs> ทึก เขาเอิ้น ใส่ไก่อหย่างนะเขาเอิ้นอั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 นน่ะ อันใส่ไก่บ่อันอันสูบตีนถีบตะกี้นะ
แม่น
เออใส่ไก่ โอ้ย เก็บเครื่องเก็บของก่อน พี่น้องเอ้ย เมียนจับเสือก่อนพี่น้องเอ้ย มีของ มาเอา นอนลงก่อน เออ เดี๋ยวเด้อหาเอาหาของเฮามาก่อนตัว เออ ของผมมาก่อน จะได้เข้าข้างใน มา ปึ๊บ สำนี่ก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าข้างในบ่ได้เมื่อดอก โอ้ ใช่ห้องน้ำนี่ อันนี้
นี่เที่ยวลงก่อน
เออลงก่อนเลยแม่นแล้วแม่นแล้ว
เป็นน้ำลัง
มีค่าเท่ากันแหละฮะ ไม่ก็ฮุบลงคือเก่าแหละ ฮะ อันนี้ เอาลงห้องน้องเมฆเลยห้องน้องเจนนี่ก็เมื่อเฮือนพอเลย
ก็กลับมาแล้วก็เวล
อ่ะบ่แล้วเฮ้ยมันมันเด็กๆน้อยๆก็เมื่อเลย <laughs> มันเสือผ้าที่ว่าเอานั่น อึ๊บเอ้ย ไปใช้ ฮะ จะไปใช้มามามา
เอาสมมติก็ นี่
มาเดี๋ยวตัวนี้ก่อนมาตั้งก่อน เอ้ย อืม ให้กลัวมาจะทำงานกรุงเทพ โอ้ กองโต๊ะ กอง อืม กองดูด กองดูดเสลด เสลดสลัด กองยา ใช่ ยังไม่ได้เรื่องไอ้รถ <laughs> ตอนนี้ก็เต็มแล้ว เถอะเกิด เป็นเรื่องเวียนเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาเครื่องเขาขึ้นก่อน พวกผมมา ถุงนะ เอาถุงนั้นมาจุ บ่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  นี่นี่บ่แม่ นั่นนั่นนั่นใกล้ใกล้ใกล้โอเค เดี๋ยวยัดเขาก่อน อ่ะ อ่ะใส่ไก่ใส่แมว มาจ้ามาจ้า โอเคจ้า เออ นี่ได้เหย นี่ได้เหย อึบ
ยังมาแล้ว
ได้แล้วนั่นเอาไว้ไว้ข้างหน้าก็ได้ไว้นั้นลงเมฆก็ได้
เออ
เออ
ที่ยังมาแล้ว
จะขี้นะเออได้จังขี้ได้จังขี้ อ่าเรียบร้อยพี่น้องเลย ยังอีกบึกลายนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ครับ เออ พี่น้องเลย เออนี่ เที่ยวหน้าพุ่นเลย พี่น้องเลยเนาะ น้องรอด อืม น้องรอดน้องรอด อันนี้ อันนี้ของ พี่หนิง เมนเบิร์ดบอน โอ้ตา ทำเมื่อไรแล้วพี่น้องเลยเนาะ เสื้อผ้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์ อืม นี่เลย ที่มาเอาเท่านั้นแหละพี่น้องอันนี้ก็มันยังกล้องนี้ แม่นบ่นี่ก็
แม่ บ่เตียงว่า
คือ ให้ ให้ไปแจกคนอยู่บ่ใครไปคน
จ้ะ ในป่าในบ้านนั้นแล้วว่า
อืม
มันยัง
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ไปเอาไปแกะข้างนอกบ่ต้องแกะเด้อ กล่องแบบนี้ หิวมาแน่นเอามาสำนี้ก่อนบ่เบิด เต็มเอ้ยเยอะพี่น้องเอ้ย เต็มอายะอายะ
นักดีสาธุ อืมเอาเอา ลอยเพียง
แกะเบิ่งก่อนเด้อขออนุญาตแกะเบิ่งก่อนบ่ฮู้ว่าของไผจังใด เพราะเราต้องแกะเบิ่งก่อนได้พี่น้องเอ้ย เอาข้ามด้านนี่บ่ได้เด้ เบาๆนึงเนาะมีหยังเด้ คืออะไรอ่ะ ซุป หมอน โอ้ นี่ก็ หมอนหมอนหมอน ของขวัญปีใหม่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ส่งสำหรับเด็กดีน่ารัก ขยันเรียนเก่งขอให้น้องบิวลี่ ตั้งใจเรียนนะคะอ๋อ แบ่งให้น้องเจนนี่เล่นนำเด้อจ้า รักมากมายจากยายจ้า ขอบคุณในไลน์ครับยายพี่น้องเนาะ ส่งไปให้น้องบิวลี่ เนาะอันนี้พี่น้องเนาะ ของฝาก ไปให้น้องบิวลี่ อ่าตัว โอเคหูละ มันจะได้หูวัตถุประสงค์ เนาะ อืมเพราะของไฟเป็นของไฟ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม ฮะ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย
เข้ากับปฏิเสธ โอ้ต้องเพก็ลอยด้วยเนาะ รอยสบายเสีย ลุงอยู่ทุกวันเด้อ
ขอบคุณครับครับผม
ครับครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผม
ครับครับครับ
ไปใช่ครับนี่
จะไป บ้าน
อ๋อ อ๋อไปสิ
ไปธุระครับ
ครับครับครับ
ครับโอ้หล่อจริงๆเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า <laughs> เจอ เอฟ ซี มาทักทายพี่น้องนี่เนาะ โอ้ย อึบอึบ
โอ้แป๊บเดียว
ยังน่ะ อยากไปนะ ใจเย็นกว่าวัยรุ่น ว่ากัน เดี๋ยววัยรุ่นก็ใจห้อนแท้ ใจเย็นแล้วว่าเฮ้ย เป็นไงนอนรับบ่นอนห้องคืนแรกมันนี่
แล้ว
อืม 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 ทางไหนทางเมือบ้าน ชี้ก่อนชี้ก่อน ชี้กันปุ๊โอ้จักเว้ย จักเว้ยสบายดีก่อนนะสบายดีป้าลุงก่อน
มาดีก็
บ่หาเพ่ฮะ หาเพ่ไปผืนหนึ่งก็ได้พอเอาทิชชู่เช็ดบ่ไหวแล้วไปสิเมื่อฮอดบ้านเอาเพ่เช็ดเอาก็ได้ อ่า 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 อืม อืม อ่าเสือใหม่บ่เฮ้ยนี่
อืมเดี๋ยวมาอีลุงชื่อให้น่ะ
อ่า เสืองามบ่นี่อ๋อเสืองามแท้นี่ รอแท้อ่าโต
ยิ้ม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 
ยิ้มยิ้มบานเด้อยิ้มบานเด้อ ยิ้มบานเด้อ
รอยยิ้มผ่าขาดน่ะปึ้งปึ้ง
อืม อืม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 
อืม
ได้แล้วเนาะ เป็นยัง ยังใครก็มาโปโคลอยู่เนาะเถิกเนาะ
<laughs>
อืมอืมอืมเห็นป่ะ อืม ต้องกล้วยเป็นตู้ตัวเหี่ยวแล้วจัก บ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปบ้านนี้ก็สิมีเดี๋ยวสิพากันเดินทางยับมาอีกตุกล้องมันบ่เห็นพี่น้องเนาะ พากันเดินทางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้จังไดก็ อ่าไปก่อนเนาะขอนแก่น ประมาณ วันที่สิบสี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็กลับมาใหม่อีกเพราะว่าหมอนัดวันที่ยี่สิบห้าเนาะเฮาก็ต้องมาวันที่ยี่สิบสี่ ตรงกับวันจันทร์พี่น้องเอ้ยเฮาก็กลับมาอีกหมอนัดนะครับทึกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเฮาก็ต้องมาก่อนมื้อนึง มาตอนแลงวันที่ยี่สิบสี่พี่น้องเอ้ย อ่า เอามีแต่ว่าอ่าภารกิจสำหรับอ่ามื้อนี้รอบนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพี่น้องเอ้ยเนาะในการผ่าตัดของน้องวันชัยสายซิ่งพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิอ่าสำเร็จเสร็จสิ้นบ่ง่ายเลยพี่น้องเนาะป๊าดโตพี่น้องเอ้ย จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อที่ฮักแพงพี่น้องเอ้ยที่อ่าให้กำลังแรงใจและก็อ่าให้ให้กำลังใจเนาะตลอดมาเนาะแล้วก็เบิ่งคลิปให้แล้วก็เบิ่งอ่าแนะนำสิ่งดีๆให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักอ่าก็บ่มีแนวเว้าเนาะพี่น้องเนาะหาอันเปรียบบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยมีแต่คำขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ อ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อบ่ว่าจะธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั้นๆตลอดปีและตลอดไปสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเปิดสุขุสุขคนเนาะนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเบิดมือมาขอให้ได้แก้ว มันนี่โชคโชคให้อย่าให้มาพานมันให้อย่าให้มาเบียดและกิเลสจังไร อย่าให้มีมาใกล้บ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนั้นๆตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุขอบมุกขอบใจหลายๆอ่ะประตูอ่าอวยพรให้พี่น้องแล้วก็ลาพี่ลาน้องได้ไปแล้วบาดนี้เมื่อยแล้วบาดนี้อืมอยากเมื่อย <laughs> ปวดปวด
ขอขอบมกขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจบุญ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็สิได้กลับบ้านแล้วพอตู่นี่เมื่อบ้านเมื่อเฮือนแล้วขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่มีกำลังใจช่วยหลานวันชัยทุกท่านทุกคนขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงตลอดปีและตลอดไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าอ่ะขอบมุกขอบใจนี่น้อง
สาธุ
ก็ขอขอบมกขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีหมดซุผู้ซุคนแล้วก็ทาง เอฟ ซี หมดซุผู้ซุคนที่คอยส่งแรงกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือมาตลอด ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้อสาธุ
โดยเนาะอ่าไปบาทนี่มีแต่อ่ากลับบ้านแล้วเธอก็กินยังอยากแก้เมา
โดย
<laughs> เมารถบ่
ยันเฮารถ
โอ้ยกลับก่อนนะครับผม
ครับ
ครับผมกลับก่อนนะครับเด้อ
ครับ
อ่าสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกลับก่อนนะครับผม
สวัสดีลูกเนี่ยครับ เลย
หายแล้วหายแล้ว
ของเอาครบแล้วใช่ไหม
อ่าเอาไปไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฝากไว้นะเพราะประมาณวันที่ยี่สิบสี่มาใหม่
ได้
ครับผมเดี๋ยวหมอนัด <laughs> มันเต็มแล้วเอาไปไม่หมด พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวฝากทางอันอันนั้นเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอาไปบ่เบิดอ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าพุ่นแหละอ่ามันหลายที่ละรถมันก็ เพราะอันนั้นพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮามาหลายมื้อเนี่ยของมันก็นุ่งตุงนั่งนี่ แต่เฮามารอบหน้าก็สิบ่เอาของมาหลายเพราะว่ามารับมื้อสองมื้อแล้วก็กลับพี่น้องหมอเพิ่นนัดซื่อๆเนาะ อืมก็สิเอามื้อได้อยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าตบแต่แม่ละบาดนี้ไปพวกเถิกลาพี่ลาน้องลาป้าลาลุงเนาะไปก่อนเด้อบัดนี้ป้าลุงเอ้ยกลับบ้านก่อนเด้อ ไปเมื่อสุญญาสุญญาสุญญา
ย่าเลยตู้ย่าเลย
ย่า กลับบ้านก่อนเถิกกลับบ้านก่อนบัดนี้บ๊ายบายเด้อป้าลุงเด้อว่าสิบ๊ายบาย
บายได้บายได้
เออไป เผาพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยันมันค่ำเพื่อเมื่อฮอดเฮือนอะไรยันมันค่ำมันมืดยันเพิ่นทางบ้านเพิ่นถ่ายอยู่มื้อนี้ก็สิเมื่อไวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะไปพอเตียงคนนี้ขับรถเดินทางก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคนสบายดีไปก่อนขอนแก่นเจอกันเมืองลาวพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายไป